ได้หมดได้ละ
สวัสดีครับ ผม Funky Addy นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นกลไพ่ให้ดูอีกแล้วนะครับผม กลนี้มีชื่อว่า ไพ่กลับด้านนะครับผม ลองดูนะครับ
อ๋อ
เริ่มต้นเราก็มาดูกันเลยนะครับ
ย่อ
มีไพ่ทั้งหมดอยู่2ใบนะฮะ โอเค
ขึ้น limit พี่เอ้ยไม่ได้ขึ้น limit
เอาละครับดูนะครับผมหลังจากผมทำอย่างนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
โอเค
อ่ะเพิ่งกินข้าวไป กินเลยเว้ย เอาเลยเว้ย
ฮะ
ไปตามมันยังไม่กินเลย
พี่ถ้าสมมติจะฟังเพลงนี้
ฮะ
คลิก double click เลยไหมพี่
ลากไปใส่ในบินในที่ลากคลิกแช่นะ คลิกแช่หนึ่งที แล้วก็ลากลงมา
อันไหน
หมดแล้ว
อันนี้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเออแล้วก็ไปวางไว้ที่นู้น นั่นแหละนั่นแหละ
เอาเนี้ย
ไม่ตรงนู้นเออ แล้วก็ double click เพลงในนั้นเลยถ้าอยากจะฟังอะ